สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB พาลงพื้นที่กันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบนี้ หลายๆ คนน่าจะวางแผนกันแล้วล่ะค่ะว่าจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หรือบางคนวางแผนว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ใจอย่าร้อนตามนะทุกคน แต่หากใครที่ขับรถทางไกลแล้วไม่ไหวทนอากาศร้อนไม่ไหว สามารถแวะไปดื่มน้ำเย็นๆชื่นใจได้เลยนะคะ ที่ตำรวจทางหลวงทั่วประเทศเลยค่ะ และจุดนี้นะคะ จุดที่เราอยู่ค่ะ เราก็เลยพากันมาลงพื้นที่ดูที่จุดบริการหนองดินแดง ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ อยากรู้จังเลยว่าจุดนี้เนี่ยพี่ๆตำรวจทางหลวงของเรา เขาจะมีวิธีการบริการหรือมีของอะไรมาแจกพี่น้องประชาชนบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่านี่เลยค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ขณะที่พี่ๆตำรวจทางหลวงของเรากำลังบริการพี่น้องประชาชนอยู่เลย
เพราะว่าสงกรานต์ด่านเมาเยอะนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน่วยบริการประชาชนนะคะของหนองดินแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสารวัตรทางหลวงสุดหล่อคนนี้นะคะ คือสารวัตรกล้าค่ะ สอบถามนิดนึงค่ะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดบริการจุดไหน แล้วก็เรามีอะไรกิมมิคที่จะดูแลพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ก็สำหรับหน่วยบริการนะครับไม่ใช่เฉพาะนครปฐมนะครับหน่วยบริการตำรวจทางหลวงทั่วประเทศเนี่ยครับในช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะแปลงสภาพให้เป็นจุดพักรถคอยต้อนรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไกลเหนื่อยล้าสามารถเข้ามาดื่มน้ำเข้าห้องน้ำมีกาแฟคอยให้บริการนะครับเพื่อจะได้เป็นการ refresh ตัวเองให้สามารถเดินทางต่อไปได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม
เมื่อสักครู่เห็นสารวัตรกำลังพูดคุยกับคนขับรถเมื่อกี้เราได้มีการแนะนำในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของอย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของความพร้อมทั้งคนก็ต้องพร้อมรถก็ต้องพร้อมนะครับเพื่อที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินทางกลับไปได้ไปไปไปถึงเป้าหมายไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยโดยที่รถไม่เสียหรือว่าคนเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุซะก่อนคือคือพยายามพันว่าให้เขามีความพร้อมนะครับพักผ่อนเพียงพอทานอาหารมาให้ไม่พร้อมก่อนเดินทางนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแวะระหว่างทางเพราะว่าเวลาช่วงเทศกาลเนี่ยปั๊มน้ำมันหรือว่าจุดแวะพักรถต่างๆที่สำคัญเนี่ยเนืองแน่นไปด้วยคนที่เดินทาง
อืม
นะครับการแวะจุดพักรถระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การจราจรบนถนนเนี่ยติดขัดด้วย
อืม
นะครับก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนอยากจะให้ประชาชนที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์เนี่ยมีความพร้อมครับผมครับ มีฝากบอกญาติพี่น้องและกันใครที่เดินทางในช่วงสงกรานต์เมาไม่ขับอันดับแรกนะครับ
ครับ
เดินทางไปไหนใครเดินทางไกลก็เตรียมความพร้อมทั้งคนทั้งรถ
ครับ
นะครับแล้วก็มีปัญหาติดขัดอะไรอุบัติเหตุรถเสียก็เรียกใช้บริการตำรวจทางหลวงนะครับหรือใครขับรถต่อไปไม่ไหวก็สามารถแวะพักได้ที่ตู้บริการตำรวจทางหลวงได้ทุกทุกที่ทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับก็จุดพักรถ หน่วยบริการของหน่วยบริการประชาชนของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็จะผันตัวเป็นจุดพักรถให้บริการประชาชนในช่วงสงกรานต์ครับ
ครับผม
ครับยังไงก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ในช่วงสงกรานต์ถ้าจะเดินทางไปไหนก็นะครับเตรียมความพร้อมทั้งตัวเราเองก่อนนอนให้พอพักผ่อนให้เพียงพอเมาไม่ขับนะครับแล้วก็ส่วนรถก็ดูแลความพร้อมให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเดินทางไปไหนไกลๆรถเสียอุบัติเหตุเรียกใช้ตำรวจทางหลวงนะโทรเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับเอาไปฝากลูกๆหลานๆที่บ้านก็เป็นเป็นถุงกันน้ำแหละใส่โทรศัพท์มือถือใส่เงินช่วงสงกรานต์นะครับ แล้วก็มีน้ำกับกาแฟมานะครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เขามีแจกของอะไรยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ครับ ครับ มีแจกซองกันน้ำ มีเนี่ยครับที่เขาให้มา ปืนของเด็กให้ลูกครับ
อา อา เมื่อกี้เห็นมีน้องด้วย
อาครับผม
เด็กน่าจะชอบนะคะ
<chuckles> ครับ ๆลูกชายชอบแน่นอน
อ่า ค่ะ แล้วปกติมีเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าแผนทางไกลในช่วงเทศกาลบ่อยไหมคะ?
เทศกาลไม่ค่อยไปอะพี่ครับ
อืม
รถมันเยอะ รถมันเยอะ
ค่ะแต่อย่างถ้าเกิดว่าเราขับรถทางไกลแล้วมีโอกาสได้เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดแบบเนี้ยรู้
ครับ ครับ ใช่แต่ผมใช้บริการที่ป้อมทางหลวงอยู่แล้วพี่
อ๋อปก
ครับมีเขามีที่อาบน้ำ มีห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ยครับ สะดวก
อาปกติใช้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วในแง่ประชาชนรู้สึกอุ่นใจ
ครับ อุ่นใจครับ มีตำรวจคอยบริการ
อาแล้วเมื่อกี้คุยกับสารวัตร
ครับ
สารวัตรฝากเตือนในเรื่องอะไรบ้างไหมคะแนะนำ
อ๋อ เรื่องเมาแล้วขับครับ แล้วก็ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ อะไรอย่างเงี้ย
อา
ครับ ในการเดินทาง
โอเคได้
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมครับ
บ๊ายบายตัวเล็ก
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
รู้สึกปลอดภัยครับ แบบมีเจ้าหน้าที่อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วถ้าสมมุติเคยขับรถเหนื่อย ๆ แล้วแบบได้แวะแบบจุดบริการพี่น้องประชาชนแบบนี้บ้างไหมคะ?
ยังไม่เคย
ที่ไม่ได้แวะก่อนหน้านี้ เพราะว่าไม่ทราบหรือว่ายังไง?
ไม่ทราบค่ะ ว่ามีจุดบริการแบบนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วพอเมื่อกี้คุยกับสารวัตรแล้ว ตอนนี้ทราบแล้ว ถ้าหลังจาก
ทราบแล้ว ก็คือหลังจากนี้ก็คือแวะได้อะไรได้ ถ้ารู้สึกเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วเมื่อกี้สารวัตรเขาเน้นย้ำ หรือว่าเตือนในเรื่องแบบอะไรไหมคะ แนะนำเกี่ยวกับการขับรถยังไงบ้าง?
เมาไม่ขับค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเงี้ย ให้ ให้โทร มีจุดอะไร มีอะไรนะ สายบริการอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ก็ในฐานะพี่น้องประชาชนรู้สึก
รู้สึกประทับใจค่ะ
ช่วงเทศกาลแบบนี้มีแผนว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างไหมคะ
ผมว่าไม่อยากไปครับ อยู่บ้านดีกว่า
อ๋ออยู่บ้านดีกว่าใช่ไหมคะแล้วอย่างเมื่อกี้มาแล้วก็มาเจอพี่ๆตำรวจทางหลวงที่จุดบริการเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะประชาชนคะ
ก็โอโอเคครับ ดูแลประชาชนครับ
รู้สึกอุ่นใจขึ้นไหม
ครับ
อ่าอันนี้เมื่อกี้เขาแจกอะไรบ้างคะพี่
ชุดฉีดน้ำครับ
ชอบไหมคะหนูชอบไหม ชอบอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกับสารวัตรสารวัตรเขามีแบบว่าแนะนำหรือว่าข้อเตือนภัยในเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เมาไม่ขับครับ
ซึ่งแต่ปกติเราก็คือตามกฎจราจรอยู่แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะขับขี่ปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคนคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ครับ
ที่หน่วยบริการของพี่ๆตำรวจทางหลวงนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวแบบนี้ใครที่ขับรถทางไกลแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อยล้านะคะ สามารถมาพักได้เลยนะคะ ที่จุดบริการพี่น้องประชาชนของตำรวจทางหลวงทั่วประเทศเลยค่ะ ตามสโลแกนนะคะ ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทางค่ะ